ทุ่งไหหิน มรดกโลกในลาวกับตำนาน ทุ่งแห่งไหเหล้าของขุนเจือง คุณชินุพงษ์แจ่มปัญญาได้เล่าไว้ในศิลปวัฒนธรรมว่า ทุ่งไหหิน เป็นโบราณสถานอันสำคัญของประเทศลาวหรือสปปลาวนะครับ และยังได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกผ่านการรับรองของคณะกรรมการองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกนะครับเมื่อวันที่เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ทุ่งไหหินเนี่ยตั้งอยู่ที่เชียงขวางนะครับ ทางตอนเหนือของลาวเป็นที่ราบสูง มีหินใหญ่ลักษณะคล้ายหินตั้งอยู่ทั่วบริเวณ มีอายุอยู่ในยุคโลหะตอนปลาย ไม่น้อยกว่า สองพันห้าร้อย ปี ซึ่งมีนักโบราณคดีค้นพบกระดูกณบริเวณนั้น สันนิษฐานว่าหินที่มีลักษณะไหนั้นน่ะเป็นภาชนะ บรรจุกระดูกเป็นพิธีศพของชาวลาวโบราณนะครับ แต่ทุ่งไหหินนี้เคยมีตำนานที่ว่าด้วยไหที่วางเรียงรายอยู่นี้เป็นไหเหล้าของ ขุนเจือง วีรบุรุษแห่งสองฝั่งโขงนะครับ เท้าความกันก่อนว่าขุนเจืองเนี่ยเป็นใครมาจากไหน ขุนเจืองเป็นบุคคลในตำนานที่ถูกเล่าขานว่าเป็นผู้ที่เป็นวีรบุรุษของกลุ่มชนในลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ โดยขุนเจืองเป็นตำนานที่ออกมาในรูปของมหากาพย์นะครับ ท้าวหุ่งขุนเจืองนั่นเอง ที่นักวิชาการอย่างคุณจิตรภูมิศักดิ์ได้คาดว่าถูกแต่งขึ้นในบริเวณล้านช้างหลวงพระบางประมาณสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับ จากลักษณะการประพันธ์และสำนวนที่คล้ายคลึงกับศิลาจารึกในสมัยสุโขทัย ตำนานของขุนเจืองก็มีความเกี่ยวข้องกับไหหินด้วยนะ นะครับ ตำนานของ ไหหินเนี่ยมหาศิลาวิรวงศ์เล่าไว้ว่าขุนเจือง ได้ทำสงครามกับพวกแก้ว และตีเมืองแก้วประกัน หรือบริเวณเมืองเชียงขวางในปัจจุบันสำเร็จ จึงเฉลิมฉลองชัยชนะนี้อยู่เจ็ดเดือน ขุนเจืองจึงสั่งให้ไพร่พลให้ทำเหล้าไหเลี้ยงเป็นจำนวนมาก ทำให้มีไหขึ้นอยู่บริเวณทุ่งเป็นจำนวนมาก คนลาวจะเรียกไหนี้ว่า ไหเจือง หรือไหเหล้าเจือง ผู้คนยังเชื่ออีกว่าหากเทน้ำลงในไหน้ำจะกลายเป็นเหล้าขึ้นมาในมดุลด้วย ทำให้ไหเหล่านี้กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวลาวและชาวข่า นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ ในความศักดิ์สิทธิ์ของไหเจือง พญาว่านผู้นำแห่งชาวข่า ที่รวมตัวกันเพื่อจะตั้งตนเป็นอิสระแก่ความเป็นไพร่ทาสจากพวกชนชั้นในลาว โดย ช่วงร่วมสมัยรัชกาลที่ห้านะครับขณะที่ฝรั่งเศสเริ่มเข้ามา ตั้งอาณานิคมในลาวและจีนฮ่อที่อพยพ ลงมาและปล้นสะดมได้ใช้ความเชื่อเรื่องไห ในทุ่งไหหินเพื่อประกอบพิธีกรรมชุบตัวนะครับให้กลายเป็นผู้มีบุญและตั้งตนเป็นขุนเจือง ผู้เป็นตำนานแห่งวีรบุรุษสองฝั่งโขง โดยการนำพริกไปตำในไหและนำมาชโลมตัวโดยไม่มีอาการแสบร้อนแต่อย่างใดนะครับ ชาวข่าที่ดูเหตุการณ์อยู่ต่างเห็นว่าเป็นอัศจรรย์และเชื่อว่าเป็นผู้มีบุญที่จะนำพาชาวข่าต่อสู้กับพวก ชาวไทยลาวได้นะครับ อันเป็นการใช้ความเชื่อเรื่องไหเจียงเพื่อที่จะตั้งตนเป็นผู้นำของชาวข่าที่คิดจะตั้งตนเป็นกบฏ เป็นที่มาของ กบฏข่าเจืองนะครับ ทุ่งไหหินก็เป็นโบราณสถานอันมีความสำคัญต่อประเทศลาวเป็นอย่างมากนะครับ นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วยังเป็นสถานที่ที่ได้รับ การการันตีว่าเป็นมรดกโลกจากองค์กรระดับโลกอย่างยูเนสโกด้วยนะครับ ทำให้เป็นที่เชิดหน้าชูตาให้กับสปป.ลาวนะครับ เป็นสถานที่แห่งตำนานและความเชื่อของชาวลาวอย่างแท้จริง